เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
บายในการพิจารณาให้หน่วยต่างๆ พิจารณาคัดเลือกพนักงานสอบสวน ผู้ชำนาญการและผู้ชำนาญการพิเศษ เพื่อแต่งตั้งไปปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กับท่านรองผู้บัญชาการได้ร่วมพิจารณาปรากฏว่ามีผู้สมัครใจของเราไป 13 นายครับ ก็เกินจำนวนแล้วก็มีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกไปการ พิธีส่ง พี่ๆทุกท่านเดินทาง ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ และเป็นการอวยพรและขอบคุณในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับ ผมขออนุญาตนำสู่ระเบียบวาระ ขั้นตอน
เอาไหนใครรายงานตัวที่ทีละคนที่ใครลงที่ไหนบ้าง
ผมพันตำรวจโทสอนพงษ์เลือดสงครามพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสน.ตลิ่งชัน ดำรงตำแหน่งสภ.ธารโตจังหวัดยะลาครับผม
ผมพันตำรวจตรีแดนชัยบัญชา พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งครุไปรักษาการตำแหน่งสภ.โกตะบลู อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ
ผมพันตำรวจโทปรีชาจิตโสภิตพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษมไปรักษาราชการตำแหน่ง พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสภ.มายอจังหวัดปัตตานีครับ
พันตำรวจโทเดชชัยเหล่าดี นักเรียนเดินทางเอา9คนก่อน เอา คุณเตรียมของไว้9คนก่อนเดี๋ยวผมมาที่หลังส่วนตัว ผมไม่ตัดสินใจสมัครใจ ย้ายจากกองปราบลงไปอยู่ใต้ โดยมุ่งตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้การจังหวัดนราธิวาสนะครับ ตอนนั้นผมก็ไม่มีวันนี้ นะผมไม่มีวันนี้ผมยืนยันได้ นะ3 เดือนเสร็จจนกระทั่งมีเหตุการณ์ปล้นปืน นะครับผมขออยู่ต่อไม่งั้นเดี๋ยวลูกน้องผมตาย นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวน้องไปสบายมากยืนยัน นะครับขอให้มีจิตใจที่ฮึกเหิมนะเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับ แล้วผมเองก็เป็นคน ไป สร้างไว้เปลี่ยนชื่อแม้แต่นามเรียกขานของวิทยุที่นราธิวาส นะครับใช้อะไรอยู่ใช้ศักกุณาใช้อะไรมันไม่ดูไม่ลุกล้มนะครับผมเป็นคนไปเปลี่ยนเองว่าให้ใช้ขุนพล นะครับแล้วก็แต่งเป็นคนที่แต่งกลอนติดไว้คุณแม่ผมแต่งกลอนติดไว้ที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะเดี๋ยวไปอยู่ที่นราธิวาสก็เห็น นะครับ ไปแต่งว่าขุนพลผจญอริด้วยดวงใจ ผืนแผ่นแดนดินไทยปกป้อง ชูชาติศาสน์กษัตริย์ไว้เหนือสิ่งใดเอ่ย ราชอยู่สุขแซ่ซ้องแน่แท้ขุนพล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนที่ใครก็ตามอยู่ในบ้านคุณก็ต้องใช้โค้ดขุนพลที่ผมไปตั้งไว้ถ้ำเสือคู่กับเขายิสระติดไว้คนละองค์ นะจนบัดนี้ยังไม่มีใครได้รับอันตรายแม้แต่คนเดียวแต่ขณะที่ ยะลา หรือปัตตานีโดนนะครับเพราะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวผมมีให้พวกท่าน นะครับขอบคุณจริงๆนะฮะในความเสียสละ นะแล้วก็มีอะไรก็ตามที่ให้ผมได้รับใช้ได้ดูแลพวกท่านบอกมาโทรมาอย่าได้เกรงใจ นะอย่าได้เกรงใจฝากอย่างเดียวว่า เวลาพวกเราพนักงานสอบสวนเนี่ยเราต้องออกไปช้าไม่เป็นไร นะครับแต่ขอให้ไปเป็นชุดปฏิบัติการ นะเข้าใจนะที่พูดผมหมดจุดนี้แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ให้เลิกทิ้งนิสัยเลย นะผมอยู่นราธิวาส นะครับ ไม่มี3 เดือนกว่าไม่เคยไปนั่งลอยชายกินข้าวร้านอาหารที่ ข้างนอกไม่มีก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ในความเสียสละของพวกเรา แล้วก็ที่พวกเราสิ่งที่พวกเราตัดสินใจกันทำนั้นเนี่ยสมัครใจครั้งนั้นนะครับมันเป็นหน้าตาเป็นเกียรติยศชื่อเสียงของตำรวจนครบาล นะครับผมขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมมีคนก็มีอย่างท่านรองมีประสบการณ์ทางใต้ทั้งนั้นแหละอย่างท่านรองทิติราชนะครับเป็นคนที่ลงไปคลุกอยู่กับผมนะไปช่วยทำคดีทุกคนจะมี อะไรที่ข้อคิดต่างๆที่จะแนะนำน้องๆเดี๋ยวเชิญ
น้องๆขุนพลทั้ง9นาย จากนครบาล ครับ ภารกิจอันนี้ก็เป็นภารกิจสำคัญมากเพื่อชาติ นะครับ เพื่อชาติ ซึ่งก็เป็นความภูมิใจ ของตำรวจนครบาล ของตำรวจทุกคน นะครับ
งานกฎหมายและสอบสวนของกองบัญชาการนครบาล ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่เสียสละ ลงไปปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างที่ท่านผู้บัญชาการกล่าวแล้ว ก็
คนนะที่ของเราไม่ต้องฉลาด แล้วก็ ทุกคน มีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็ สร้าง นครบาลมาวันนี้
ผมชื่นชมในความ กล้าหาญของทุกท่าน พวกเราได้มีพนักงานสอบสวนมีหลายคนที่ต่อต้านนะครับและก็ประท้วงเกี่ยวกับเรื่องการ เดินทางไปจังหวัดภาคใต้พวกท่านเป็นผู้ที่กล้าหาญแล้วก็ปฏิบัติไปนะครับผมขอชื่นชมและในโอกาสนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ โดยยึดหลักพุทธศาสนาครับให้มีสติและมีสัมปชัญญะตลอดเวลาและก็รักษา ความไม่ประมาทเอาไว้นะครับแล้วก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตน
แล้วก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะฮะที่เป็นผู้เสียสละ ที่จะไปรับหน้าที่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งตามที่ท่านผู้บัญชาการได้นำเรียนพวกเรานะภาคใต้ไม่น่ากลัวนะผมตอนที่ผมอยู่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะตอนที่มีการปล้นปืนผมไปอยู่ในพื้นที่6 เดือนนะฮะก็ทำหน้าที่ตอนนั้นรองทิติราชก็ไปด้วยกันนะครับทำงานด้วยกันซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็ เป็นนะครับแล้วก็
ผมขอชื่นชมพวกท่านท่านคือผู้ที่เสียสละ และเป็นผู้ที่กล้าขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่นี้ตบมือดังๆครับ พวกเราจะจดจำชื่อพวกท่านเอาไว้นะครับในความทรงจำที่ท่านเป็นผู้ที่เสียสละและเป็นผู้ที่ กล้าหาญมากขอบคุณครับ นะครับ แล้วผมก็ผ่านพ้นมาได้ตลอดนะครับอันนี้คือตำราอันนี้คือหนังสือที่คุณพ่อของแอดคาราบาวที่เสียชีวิตแล้วเป็นปรมาจารย์เกจินะครับที่สุพรรณได้เขียนไว้ไปอ่านได้ครับ แล้วอันนี้เป็น เป็นประวัติความเป็นมาที่ผมเรียบเรียงมานะทั้งหมดนะครับยืนยันว่าผมไปเจอได้ที่ไหนยังไงนะครับตั้งแต่ปีเท่าไหร่ นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆที่ให้เอาไปติดตัวไว้ที่จริงแล้วตั้งใจว่าถ้าหลัง20จะไปเลี่ยมให้ทุกคน นะครับจะเลี่ยมให้ทุกคนแต่ปรากฏว่าวันนี้เอาไปใช้ก่อนเลยไม่ได้เลี่ยม นะเพราะคุณจะเดินทางกันแล้วนะอยู่ในนี้ นะครับ มารับไปทีละคน
ท่านที่5ครับพันตำรวจโทอภิรักษ์หวังสิริวรกุลพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสน.จักรวรรดิครับ ท่านที่6ครับ พันตำรวจตรีอดิเรกพันใหญ่ พนักงานสอบสวน ผู้ชำนาญการพิเศษสน.ยานนาวาครับ ท่านที่7ครับพันตำรวจโท สอนพงษ์เพื่อนสงครามครับพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสน.ตลิ่งชันครับ ท่านที่8ครับพันตำรวจตรีแดนชัยพันชาพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสน.ทุ่งครุครับ และท่านที่9นะครับพันตำรวจโทปรีชาจิตโสภิต พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสน.เพชรเกษมครับ
เฮ้ยมีอะไรโทรมานะมีอะไรโทรมาหาเลย นะมีอะไรโทรมา นะช่วงนี้มีอะไรโทรมาได้ตลอด
โดยมีพื้นที่การจัดงานที่สำคัญ 12 แห่งดังนี้นะครับ 1 สนามราชวังที่สนาม นะครับ 2 ทำเนียบรัฐบาล 3 ที่กองทัพบกนะ4 สวนสัตว์ดุสิตนะครับแล้วก็ 5 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง 6 กระทรวงวิทยาศาสตร์ 7 พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศนะครับ 8 สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติใต้สะพานพระราม 3 9 ศูนย์เยาวชนบางนา 10 สโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย 11 ลานหน้าอาคารนิมิตบุตรนะฮะ สนามศุภชลาศัย 12 สนามกีฬาพื้นที่ควบคุมโครงการในพระองค์ 904 นะครับซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากทุกกองบังคับการและทุกสถานีตำรวจนะในพื้นที่เข้าดูแลความปลอดภัยและควบคุมดูแลเกี่ยวกับการจัดการจราจรในพื้นที่นะครับ โดยกองบังคับการตำรวจจราจรได้จัดกำลังสนับสนุนพื้นที่ในจุดต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งในปีนี้เป็น ปีที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 นะจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 37 ปี นะได้มีการฝึกอบรมเยาวชนสัมพันธ์ไปแล้ว 321 รุ่นนะซึ่งมีเยาวชนสัมพันธ์ได้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 113,965 คนนะและยังได้ขยายการอบรมโครงการเยาวชนสัมพันธ์ร่วมกันประสานใจต้านยาเสพติดจนโครงการนี้ได้รับเป็นโครงการดีเด่นระดับชาติในปีพ.ศ. 2555 ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้รับโล่เกียรติยศจากสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามพระบรมราช กุมารี 2555 จำนวน 1,800 คนนะครับเพื่อพบปะและเข้าฟังโอวาทจากพระท่านนายกรัฐมนตรีณสถานที่จัดงานวันเด็กแห่งชาติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติณสนามเสือป่าถนนศรีอยุธยาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครการตำรวจนครบาล 3 กองทะเบียนประวัติอาชญากร 4 กองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ 5 กองบัญชาการศึกษา 6 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน นะ 7 สถานีตำรวจนครบาลดุสิต 8 กองบังคับการตำรวจจราจร 9 กองพิสูจน์หลักฐานกลางส่วนของทุกหน่วยงานนะฮะเข้าไปจัดนิทรรศการและก็กิจกรรมวันเด็กในวันนั้นโดยเฉพาะยิ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราได้ระดมทั้ง 15 หน่วยนะฮะได้เข้ามาจัดนิทรรศการรวมทั้งในปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทางเยาวชนสัมพันธ์ของเราเนี่ยฮะได้รับประกาศเกียรติคุณจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ได้
ทั้งทั่วกรุงเทพที่มีการจัดงานนะครับ
ในบริเวณที่สนามเสือป่านะฮะในส่วนนี้เนี่ยก็มอบหมายให้ทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 1นะครับก็จัดในกองร้อย